ไปที่นางเอกสาวเบลล่าราณีนะคะ ที่ก็ไม่รู้ว่าใกล้จะสละโสดมีแฟนแล้วหรือยังนะคะ ก็เห็นว่าล่าสุดเนี่ยแอบไปนัดบอดกับหนุ่มโอป้าด้วยนะคะ ซึ่งเธอก็บอกเลยค่ะว่าเหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ให้ชีวิตมากๆเลยล่ะค่ะ เรียกว่าหัวใจว่างมาพักใหญ่แล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวตัวท็อปอย่างเบลล่าราณีที่มักจะบอกว่าขอทุ่มเทเวลาให้กับงานก่อนเบรกเรื่องความรักก่อนนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยก็เห็นว่าแอบมีเปิดใจนิดนึงนะคะ โดยเธอเนี่ยก็เล่าถึงประสบการณ์นัดบอดกับหนุ่มโอป้าครั้งแรกในชีวิตค่ะ ซึ่งเกาหลีเนี่ยเธอก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติมากนะคะ เพราะว่าการนัดบอดไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเป็นเพื่อนกันก็ได้ ซึ่งต้นเหตุเนี่ยเกิดจากที่เพื่อนเราถามนะคะว่ามีแฟนหรือยังก็เลยลองนัดให้ได้มาเจอมาลองคุยกันดู แต่ไม่ได้ไปเจอกันแบบสองต่อสองนะคะ มีเพื่อนๆอยู่ด้วยตลอดค่ะ ก็คุยกันเรื่องทั่วไป ซึ่งทุกวันนี้เราทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
เป็นการเล่าขำๆให้ทีมงานฟังเลยว่าแบบเออมีประสบการณ์ใหม่หนึ่งการการนัดบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่เคยเลย ก็เล่าให้ฟังขำๆเพราะว่ามันไม่ไม่มีอะไรเลยเป็นแบบมันเป็นเรื่องปกติของคนประเทศเกาหลีที่เขาอ่ะจะมีการนัดบอร์ดกันไม่ว่าจะจะอาจจะเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนทำความรู้จักกับคนใหม่ ๆ เป็นเรื่องปกติซึ่งเออเราไม่ได้ไปเพื่อจะนัดบอร์ดแต่ว่าเราอ่ะไปเจอแบบเพื่อนรุ่นพี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอ่ะก็ถามมาพอดี เพราะว่าเพื่อนเขาอ่ะโสดแล้วก็จะมาพอดีอะไรอย่างนี้เจอครั้งแรกก็ไม่มีอะไรอ่ะแบบเธอเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ก็หล่อ ป้าอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้คุยอะไรกันต่อค่ะ ก็แค่นั้นขอฝากงานแฟนมีตส่วนตัว ได้ ค่ะมีแฟนมีตส่วนตัวเดือนหน้าค่ะวันที่วันที่ห้าธันวาค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแฟนมีตที่เอ่อก่อนดวงวันเกิดร่วมวันเกิดใช่
ไม่ได้จัดนาน
นานแล้วเนาะที่ไม่ได้จัดแฟนมีตถ้าถ้าแฟนมีตแบบใหญ่ขนาดเนี้ยน่าจะ ห้าปีได้มั้งคะใช่แล้วคราวนี้ก็คือเหมือนจัดค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ
แฟน
สยาม
ใหญ่